ปู่ นะครับเอาสาธุดังดัง ดังดัง ดังดัง โอ้โหเนี่ย พี่พี่อย่าลุกนะ ให้นั่งอยู่กับที่นะครับนะ เออเมื่อเช้าผมคุยกับพี่น้องที่มาเลเซีย พี่น้องมาเลเซียเขาบอกว่าคนไทยเป็นคนที่มีระเบียบมากสวยงามมากมีรอยยิ้มที่ดีมาก นะครับเขาบอกว่าคนไทยเนี่ย มีระเบียบมากนั่งตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองยังไม่ลุกไปไหนเลย นะวันนี้เราเราจะเป็นเจ้าภาพที่สร้างความสวยงามให้กับ ชาวต่างชาติได้เห็นนะครับนะวันนี้หลวงปู่ท่านก็ เหนื่อยนะแต่ว่าก็ออกมาหาลูกศิษย์ลูกหาเหมือนเดิม นะครับออกมาหาลูกศิษย์ลูกหาเหมือนเดิม นะครับ ท่านยอมออกจากป่าช้ามาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะการลบ